กราบขอโทษท่านในส่วนที่ ตัวหนูเองอาจจะทำให้ท่านลำบากใจในบางเรื่อง
ครับ
จะได้คุยกับท่านด้วย
อืม
ก็ประมาณนี้
ครับ
ผมก็เลยถามเขาว่าพร้อมโมพร้อมที่อยากจะมาเจออาจารย์ประจักษ์ชัยไหมเพราะพี่จะนัดแกมาสัมภาษณ์วันนี้ เขาก็แจ้งมาว่าเขาพร้อม
อืมดี
เขาก็อยากที่จะมาเจออยากจะมาคุย
ค่ะ
ที่อยากจะมาเจออ้าวเชิญอยากจะพูดอะไรกับแก
ที่หนูมาวันนี้ค่ะหนูอยาก แสดงความจริงใจกับอาจารย์ว่าหนูไม่ได้ปล่อยอะไรให้ใครจริงๆแบบตามเพจอะค่ะ แล้วคือหนูลบไปหมดแล้วจริงๆค่ะ แล้วก็อยากจะขอโทษที่ เคยโพสต์อะไรที่แบบไม่ได้ไต่ตองอะค่ะ แบบทำให้อาจารย์แบบไม่สบายใจ แบบปวดหัว แล้วก็มีแบบ เวลาหนูโกรธหรือเสียใจอะไรเงี้ยค่ะหนูไปปรึกษาคนใกล้ตัว แล้วแบบ หนูพูดถึงเรื่องหนูกับบอสตลอดแต่หนูไม่เคยแบบไปว่ากล่าวอะไรพี่ลำไยเลยหนูก็บอกหนูแค่แบบบอกว่าโอเคคนที่บอสไปคบ คือคนนี้ ค่ะ แล้วหนู
ในส่วนของเรื่องคลิปเนี่ย หนูยืนยันเหรอว่าหนูไม่ได้มีการส่งไป ให้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเพราะมันจะ มีผลตามมาที่หลังกับทางฝั่งของตัวค่ายเขาหรืออะไรเงี้ยหนูคิดยังไงเรื่องนี้หนูยืนยันหนักแน่นหรือยังไง
ค่ะหนูยืนยันค่ะว่าหนูไม่ได้ส่งจริง ค่ะ
แล้วในส่วนของ การที่หนูเองเนี่ยได้มีการไปพูดเมื่อกี้ที่หนูพูดไปพูดกับคนใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักเนี่ยอันนี้คือข้อเท็จจริงมันประมาณแบบไหน
หนูก็พูดว่าหนูแบบเลิกกับบอสแล้วเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบอสก็แบบไปคบกับคนนั้น
ไปพูดให้เพจอื่นฟัง
พูดกับคนใกล้ตัวหนูค่ะ
และในเพจอื่นนี่มีพูดไหม
ไม่ได้พูดค่ะ
ในเพจที่มีการไปพูดคุยกับทางฝั่งของ ขออนุญาตนะฮะ ส้มโอ คนชื่อน็อตผู้จัดการหนูและหนูได้พูดไหม
หนูได้พูดค่ะเพราะว่าพี่น้อยเป็นผู้จัดการหนู
แล้วคุยกัน3คนในกลุ่มนี้เนี่ยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุยกันในกลุ่มแบบปรึกษากันว่ายังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูได้มีการให้เขาลงเรื่องราวนี้ไหม
หนูไม่ได้ให้ลงค่ะ
เขาขอหนูว่าไปลงป่ะ
เขาขอค่ะแต่หนูไม่แน่ใจคือแบบเขาจะพูดเรื่องหนูกับบอสอย่างเดียวใช่ไหมหนูเลยบอกว่าก็อาจจะได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้พอ เรื่องมันใหญ่โต
หนูต้องพูดความจริงนะเพราะถ้าหนูไม่ได้พูดความจริงอะไรออกมาเนี่ย
ค่ะ
พี่เชื่อว่าทางเพจเขาก็ดูอยู่
ค่ะ
เขาอาจจะสวนหนูได้ถ้าสิ่งที่หนูไม่ได้พูดความจริงออกไป
ค่ะ
อันนี้เพื่อความเป็นธรรมในทุกๆฝ่ายนะครับมันจะได้เคลียร์ให้จบอันไหนที่หนูรู้สึกว่าเราไม่สบายใจในการที่เรา ไปละเมิดความรู้สึกของอาจารย์เขาหรือไหทองคำเขาจะได้คุยตรงนี้ให้จบอันไหนไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำอันไหนทำก็บอกว่าเราทำ
ใช่ครับ
เรื่องมันมีอยู่เท่านี้เลย อาจารย์อยากจะรู้เรื่องอะไร ถามเขาได้เลยนะ
ก็มันเป็นสิทธิผม
จะเคลือบแคลงสงสัย
คาใจอยู่นะครับ
ได้บ้าง นะครับได้เลยเพราะว่าถือว่าเป็นตัวคู่กรณีในข้อพิพาทนะครับวันนั้นเราคิดว่าเรารู้กัน4คนในจุดตรงนั้นมีพี่ชายน้องโมไปด้วยแล้วก็มีแฟนผมแล้วก็น้องบอสก็พอมันมีข่าวประเด็นออกมาอย่างนี้แล้วสิ่งที่แรกเราจะพุ่งตรงไปที่น้องเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่
ที่แปลก
เกินความคาดหมายที่ว่าเพราะว่าเรามีข้อตกลงอย่างนี้เอ๊ะแล้วคลิปตรงนี้ที่น้องมามันก็ไม่ใช่ว่าเรียกร้องหรือเสนอก็ได้นะไม่ต้องใช้คำว่าเรียกร้องทางนี้หรือว่าเสนอไปทางนั้นมันเป็นข้อต่อรองมันในการที่จะจ่ายเงิน2 ล้านแล้วก็ระงับข้อพิพาทในตรงนั้นเราก็ต้องเริ่มจากน้องก่อนว่าเฮ้ยพอมีข่าวอย่างนี้มาปุ๊บเนี่ย ก็ต้องเริ่มมาสาว เรียบเรียงประเด็นมันก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องไปปกป้องสิทธิตัวเองซึ่ง แม้ว่าน้อง อาจจะแสดงความบริสุทธิ์ใจในวันนี้นะครับมันก็ไม่ผิดหรอกครับ ผมก็ต้องสงสัยน้องก่อนเบื้องต้นแล้วเพจต่างๆก็ไปเล่นกระจายไปหมดอย่างเงี้ยมันก็ไม่สบายใจมันเสียหาย
ครับ
ทุกคนก็ฟังมาจากเพจทุกคนก็ได้ยอดวิวทุกคนก็โถมมาโถมถังมายิ่งความเป็น ศิลปินที่มีชื่อเสียงในกระแสของลำไยเนี่ยมันง่ายต่อการที่ทุกคนที่จะต้องมาโฟกัสที่ลำไยแล้วก็ค่ายซึ่งมันมีผลกระทบจริงๆครับ
หมายความว่าโมกำลัง